สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม กับช่างแหล่ปทุมครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาไอ้เจ้า Kawasaki KSR ครับผม อ่า เปิดไฟไม่ขึ้นแล้วก็สตาร์ทไม่ติด แล้วก็ไฟไม่จ่ายไอ้เจ้าหัวเทียนนี้นะครับ ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดครับผม อ่า ตัวนี้ก็ใช้งานหนักมาพอสมควรครับ เป็นรถวัยรุ่นนะครับผม เป็น เค เอส อาร์ ตัวที่สองครับผม ก็เปิดไฟก็หน้าปัดไม่ขึ้นเลยนะครับผม ก็ดูที่ไฟจ่ายหัวเทียนก็ไฟไม่เข้าหัวเทียนนี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูชุดสายไฟครับว่ามีอะไรช็อตกันบ้างนะครับผม หนึ่งก็ต้องเปิดเบาะก่อนนะครับ เปิดเบาะมาดูสายไฟก่อน เช็คระบบตรงไหนมีปัญหา รุ่นนี้ถ้าไฟลงกาวลงโครงก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนกันนะครับผม มาเช็คดูที่ปลั๊กขึ้นจากระบบจานไฟนะครับว่ายังอยู่สภาพเดิมหรือไม่นะครับผม ก็ปกติครับผม และมาดูที่แผงชาร์จไฟว่ามีระบบช็อตไหมครับ พวกนี้น่าจะเกี่ยวกับสายไฟอย่างเดียวนะครับ ดูระบบสายไฟชาร์จตัวนี้ครับว่าเขาลงกาวหรือไม่ครับ อ่าก็ถ้าไม่ลงกาวก็มาดูที่ด้านหลังนะครับผม อ่าด้านหลังน่าจะไม่มีไฟท้ายขั้วหายอ๋อครับ เจอเลยครับสาเหตุครับผม อ่าสายไอ้ไฟหน้าลงกาวกับ กับสายขั้วขั้วลบครับผมนี่ เดี๋ยวเอา เอาแยกออกจากกันนะครับผม แล้วก็ตัดต่อใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟเข้าหัวเทียนไหมครับคราวนี้ เปิดสวิตช์เดี๋ยวมาดูไฟจ่ายหัวเทียนครับว่าเข้ามาได้ไหมก็ไฟเข้าหัวเทียนนะครับ จะลองสตาร์ทกันดูครับว่าเขาจะติดหรือไม่ ก็ใช้งานได้ครับ มาดูครับถ้ามันลงกราวมันจะ เวลามันแตะกันมันจะดับนะครับ ครับรถจะดับทันทีนะครับผม ก็ให้พันสายไฟใหม่นะครับผม วันนี้ก็ ลูกค้าก็มีประปรายมาบ้างครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ มีวิวในตัวเลย